สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาดูวิธีการแทรก นะครับโค้ดของ Google Adsense นะครับ ลงไปใน WordPress นะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยผมเอามาจากเว็บนี้นะครับสัตวัต สัตวัต ดอท คอม นะครับสัตวัต ดอท คอม อ่าโอเค มาดูนะครับอ่า อันนี้ประกอบเฉยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านล็อกอินไปที่ WordPress ของท่านก่อนเลยนะครับ ล็อกอินเตรียมไว้นะครับแล้วก็ล็อกอินไปที่ Google Adsense ของท่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายนะครับฝั่งนี้นะครับประมาณจุดที่สามนะครับ จุดที่สามนะครับนับจากบนมาตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับลองคลิกเข้าไปนะครับ จะมีปุ่มคำว่ารับโค้ดนะครับรับโค้ด นะครับ เราต้องการให้ โฆษณาของ Adsense เนี่ย ลงในหน้าไหนนะครับให้ก๊อปตัวนี้นะครับ ก๊อปตัวนี้ลงไปที่ WordPress ของท่านนะครับ อ่าก็คือคลิกคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับคัดลอกข้อมูลโค้ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นนะครับเครื่องจะทำการจำไว้นะครับอ่า เมื่อจำไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับล็อกอินไปที่ WordPress นะครับ ล็อกอินไปที่ WordPress นะครับอ่าสมมติว่าผมล็อกอินไปที่เว็บไซต์นี้เรียบร้อยนะครับ อ่าที่แผงควบคุมนะครับด้านซ้ายจะมีคำว่า Appearance นะครับ Appearance นะครับ ใต้สุดของ Appearance จะมีคำว่า Theme Editor นะครับ Theme Editor นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้ ธีมชื่อว่า Tropical นะครับ ด้านขวานะครับด้านขวามือนะครับ เราสังเกตด้านขวามือนะครับจะมีคำสั่ง ที่ชื่อว่า header นะครับ theme header เนี่ยนะฮะ theme header นะครับจะดึงไฟล์ตัว h header dot php นะครับคลิกเข้าไปนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ใน Google Adsense นะครับระบุว่า ต้องแทรกโค้ดนี้นะครับอยู่ระหว่าง head กับ head นะครับ head เปิด head ปิดนะครับอ่าก็ไปที่ WordPress นะครับนี่คือ head เปิดนะครับ นี่คือ head เปิดนะครับนี่คือ head ปิดนะครับแสดงว่าโค้ดต้องอยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ อ่าหลังจากวางโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดอัปเดตไฟล์นะครับ อัปเดตไฟล์นะครับก็ เครื่องเราจะทำการ เซฟไฟล์ใหม่ลงไปที่ header dot php นะครับ สำหรับท่านที่กดแล้วเซฟไม่ได้นะครับ แสดงว่า WordPress ของท่านนะครับ ไม่ได้ set permission นะครับ ให้ทำการ set permission ให้เขียนได้ด้วยนะครับ ถึงจะเขียนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ refresh หน้าจอนะครับ เพื่อดูว่า WordPress ของท่านเนี่ย มีโฆษณาแสดงหรือยังนะครับ อ่าโอเค ให้ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ